สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นุกอยู่ที่เดิมนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ โชว์รูมรถมือสองคัดเกรด เอ นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดย่านมินบุรีนะคะ แล้ววันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ แนะนำเลยบอกเลยว่าสภาพน้องๆป้ายแดงนะคะ ยังไม่ได้ล้างทำสปาใดๆทั้งสิ้น วันนี้รีวิวกันสดๆนะคะ วันนี้อยู่กับ Toyota Hilux Revo สองจุด สี่ จี Rocco นะคะ Double Cab Prerunner ปี สองพันสิบเก้า สีบรอนซ์เงินคันนี้เลยนะคะ กับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เลขไมล์วิ่งไปเพียง เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ใครที่ตามหา Revo Rocco อยู่พลาดคันที่แล้วไปนะคะ ลองดูคันนี้ก่อนได้เลยนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆ ไมล์น้อยๆด้วยนะคะ สภาพดีเกรด เอ น้องๆป้ายแดงแน่นอนนะคะ รถสวยเดิมทั้งคัน ชุดแต่งมาครบจัดเต็มนะคะ รายละเอียดคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับตัวออปชันนะคะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ โคมไฟสวยๆเดิมๆ ไม่มีช้ำไม่มีเหลืองนะคะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light มาให้แบบครบๆนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย บอดี้ทุกอย่างสวยเดิมนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็ได้ซุ้มล้อหล่อๆแบบนี้มาให้ครบนะคะ แม็กตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กอลลอยสีดำเงานะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ สวยๆเลย แล้วก็ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม สภาพสวยกิฟนะ รถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ล้างใดๆทั้งสิ้น อาจจะเลอะๆนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตสภาพสดๆแรกเข้าเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าทำสปาจะสวยกว่านี้เยอะนะคะ เหลี่ยมมุมตัวรถลูกค้าดูได้เลยนะคะ คมๆสวยๆแบบนี้เห็นชัดเจนนะคะ โลโก้ตัวรถมาครบ กระจกข้างปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้พร้อม แล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะ พร้อมคิ้วกันสาดด้านบนแบบนี้เลย สำหรับสีบรอนซ์เงินนะคะ ค่อนข้างหายากนิดหนึ่งนะคะ วันนี้จัดให้แล้วนะคะ รถสวยมากๆ ดูแลรักษาง่ายนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันนะคะ นี่ เรือนไมล์นะคะ สวยหรู สภาพดีแน่นอนนะคะ ไมล์วิ่งไปเพียง เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้หมดนะคะ พวงมาลัยไม่มีช้ำ ไม่มีสึกหรอใดๆทั้งสิ้นนะคะ คอนโซลรถใหม่ๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมเครื่องเล่น วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เครื่องเล่นต่างๆใช้งานได้ปกตินะคะ หน้าจอทัชสกรีนเดิมแท้โรงงาน มี Navigator พร้อมกล้องถอยนะคะ แล้วก็ แอร์นะคะ ปรับออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ สำหรับตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนัง เบาะหนังคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยนะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำ สภาพเดิมๆนะคะ สภาพดีมากๆนะคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะโครงสร้างทุกอย่างมาเดิมๆการันตีตัวรถนะคะไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำตรวจเช็คประวัติได้นะคะ นี่ มีระบบ เซ็นทรัลล็อกกระจกทุกบานปรับไฟฟ้านะคะเมคอาร์ตกลมๆที่ขอบประตูเห็นครบชัดเจนทุกจุดนะคะ นี่สำหรับ ด้านหลังนะคะก็มีแอร์หลังนะคะ แอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะ เบาะแน่นตึงแบบนี้บ่งบอกได้เลยนะคะว่ารถใช้งานน้อยจริงๆเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีนะคะภายในไม่มีช้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะเดี๋ยวขัดสีทำความสะอาดทำสปาภายในภายนอก รถคันนี้นะคะสวยเหมือนรถใหม่แน่นอนนะคะมาพร้อมกับ roll bar นะคะ roll bar ด้านหลังของแท้จากโตโยต้าเลยนะคะซุ้มล้อต่างๆทั้งสี่ทั้งสี่นะคะทั้งสี่ชิ้นนะคะมาครบหมดนะคะแล้วก็ แม็กยางทั้งสี่เส้นใช้งานได้ปกตินะคะ สติกเกอร์ Rocco นะคะสวยๆหล่อๆแบบนี้เลย ไฟท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะคะไม่มีแตกไม่มีหักตัวโลโก้ Hilux Revo นะคะมาครบหมดนะคะกันชนท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยสองจุดด้วยนะคะ นี่โลโก้โตโยต้ามาครบนะกล้องถอยอยู่จะอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ดูกระบะ liner นิดนึง นี่สภาพแรกเข้าจริงๆนะคะใครอยากเห็นรถจริงก่อนปรับสภาพมาดูรถได้เลยนะคะลูกค้าจะได้เห็นนะคะสภาพแรกเข้าเป็นประมาณนี้นะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอาจจะเลอะเลอะนิดนึงนะคะอาจจะเลอะเลอะนิดนึงแต่ว่า อยากให้ลูกค้าเห็นนะคะสภาพแรกเข้าเพราะว่าเวลาปรับสภาพแล้วเนี่ยรถจะสวยอยู่แล้วนะคะแต่ถ้ารถสภาพแรกเข้าประมาณนี้บอกเลยว่าถ้าปรับสภาพจะยิ่งสวยกว่านี้นะคะขนาดแค่นี้ยังสวยแล้วนะคะ ดูได้เลยนะทุกอย่างเดิมๆนะคะโครงสร้างเดิมๆจุดแต้มสีจากโรงงานทุกอย่างมาครบหมดนะคะกระบะ liner ร่องรอยการใช้งานน้อยรถไม่มีการบรรทุกหนักอย่างแน่นอนนะคะ นี่ดูได้เลยนะคะ แล้วสีนี้เป็นสีที่ดูแลง่ายมากๆนะคะใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่า สภาพดีมากๆมีริ้วรอยตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะคะเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดตัวรถให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพแรกเข้าเลยเน้นสวยเน้นเดิมนะคะเครื่องเดิมเกียร์เดิมไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะไม่มีแต่งซิ่งใดๆทั้งสิ้นเราเน้นสภาพเดิมๆนะคะนี่ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะแผงประตูนะคะทุกโซนอยู่ในสภาพที่สวยเลย ดูนะคะ เบาะแน่นตึงนะคะ เบาะแน่นตึง ไม่มีช้ำไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ มี cool box ด้วยนะคะ กล่องเก็บความเย็นในรถนะคะ ถ้าลูกค้าเดินทางไกลเนี่ยพกเครื่องดื่มนะคะ พกน้ำเย็นๆนะคะ ใส่ไว้นะคะ เย็นถึงตลอดทางแน่นอนนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ฝั่งนี้ดูได้เลยนะคะ ตะเข็บเดิมซอกประตูเดิม น็อตไม่มีขยับนะคะ นี่ แผงประตูนะคะ ทั้งสองฝั่งอยู่ในสภาพสวย เมคอาร์ตกลมๆที่ขอบประตูมาครบชัดเจนนะคะ กระจกมาเดิมๆนะคะ โลโก้ที่กระจกมาครบนะคะ นี่ คันนี้อยากเชียร์เลยนะคะ อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ อยู่ไม่นานแน่นอนสำหรับ Revo Rocco นะคะ สองจุดสี่ จี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเลยนะคะ รถสวยรถเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมแบบนี้นะคะ เครื่องแน่นเครื่องแห้ง ยังไม่ได้ล้างก็สวยแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าล้างทำความสะอาดเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนรถใหม่นะคะ โครงสร้างทุกอย่างเดิมๆ เครื่องเดิมนะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะคะ ไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนตัวเครื่องยนต์นะคะ ของเราซีเรียสเลยเวลาซื้อรถเข้าเนี่ยรถต้องเครื่องเดิมนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนเครื่องยนต์มาคือไม่รับซื้อเลยนะคะ โครงสร้างมาเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ตาปั๊มโตโยต้าทุกอย่างมาครบชัดเจนนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส มาครบจุดแต้มสีจากโรงงานทุกจุดมาครบเห็นชัดเจนนะคะ ใครดูรถไม่เป็นสามารถพาช่างมาดูรถจริงก่อนได้นะคะคานหน้าเดิมตรง น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ พวกจุด mark สีพวกนี้มาครบทุกจุดนะคะ นี่ดูได้เลย เพจรถนะคะอยู่ครบ ระบุปีผลิตชัดเจนนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สติกเกอร์มอกโรงงานมาครบนะคะ นี่น็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลย แบตเตอรี่ไฟเต็มนะคะ เราจะมีการตรวจเช็คก่อนส่งมอบนะ ระบบเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ ระบบไฟฟ้านะคะ แบตเตอรี่ให้พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย ซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะคะ ใช้งานได้ยาวๆแน่นอน ฝากระโปรงฝั่งนี้นะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขดูได้เลยเมคอาร์ตกลมๆมาครบ ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็ แผงกันความร้อนลูกค้าดูได้เลยนะคะ ไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะคะ อยู่ในสภาพดีนะคะ เมคอาร์ตกลมๆมาครบ สติกเกอร์จากโรงงานมาครบทุกจุดนะคะ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะกับคันนี้นะคะ ใครอยากที่จะเห็นรถจริงนะคะ ก่อนที่จะส่งทำสปาปรับสภาพลูกค้าเข้ามาดูรถจริงก่อนได้เลยนะคะ จะได้เห็นสภาพรถแรกเข้านะคะ เข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพ ติดต่อมาหานุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าอยากดูรายละเอียดรถเพิ่มเติม rate การผ่อนการจัดไฟแนนซ์นะคะ แจ้งกันเข้ามาได้นะคะ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ เดี๋ยวย้ำรุ่นกันอีกทีนึงสำหรับคันนี้นะคะ Revo สองจุด สี่ จี Rocco นะคะ สี่ ประตู Prerunner เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเก้า สีบรอนซ์เงินนะคะ ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาก่อนที่รถจะติดจองนะคะ มาไวไปไวแน่นอนสำหรับ ตัว Rocco นะคะ วันนี้ก็ฝากสำหรับคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ย ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝาก Revo Rocco คันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ